สร้างความตกใจให้กับชาวโซเชียลไม่น้อย เมื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงโพสต์รูปภาพแขนซ้ายที่พันด้วยผ้ายาว ขึ้นมาถึงศอก ลักษณะคล้ายเฝือก ซึ่งสาเหตุที่ทรงต้องพันผ้าแขนซ้ายอย่างนี้ เพราะทรงสะดุดพรมและใช้แขนซ้ายพยุงตัวแต่ผิดจังหวะ จึงทำให้ข้อมือหัก และเตรียมเข้ารับการผ่าตัด ทำให้ต้องงดพระราชกรณียกิจต่างๆ และที่ทรงเสียดายมากเป็นพิเศษคือ ในวันนี้ต้องขึ้นแสดงในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก ในโอกาสครบรอบ 21 ปี To be Number One ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 กรกฎาคม ซึ่งชาวโซเชียลเข้ามาเห็นโพสต์ของพระองค์ ต่างพากันอวยพรให้ทรงหายจากอาการโดยเร็ว